จะเป็นยังไงเมื่อต้องมาเป็นครีเอทีฟและออกกองครั้งแรกของอาร์ตกับมี่ จะรอดหรือจะร่วงไปดูกัน
วันนี้เตรียมของถ่ายคลิปนะคะ ก็คือคลิปรีวิวสินค้า มาลุ้นกันว่าเป็นเมนูอะไรเพราะว่าของเยอะมาก
วันนี้เริ่มต้นที่7โมงเช้าครับกว่าจะถึงบ้านพ่อก็7โมงครึ่งแล้วเพราะว่าเราต้องไปซื้อของอ่ะ
สวัสดี
ตื่นนี้ยัง แล้ววันนี้เรามีคิวถ่ายสินค้าทั้ง3ตัว
แล้วนี่จะทำทันไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม
วันนี้น้องมี่ได้รับโจทย์เป็นอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมรอติดตาม
ใช่มีลูกชิ้น มีลวกจิ้มนะคะ มีแคบหมูแล้วก็ผักแกล้มนะคะ
นี่ก็จะให้พ่อทำยำไหลบัวหมึกสายนะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบ เตรียมอุปกรณ์ให้พ่อนะครับให้หมึกสายอย่างเดียวคนอย่าสายนะ
เข้าใจไหมมี่ว่าหมึกสายได้คนอย่าสาย
ตอนนี้ก็เวลา9โมงเช้าแล้วครับทุกคนเวลาถ่ายทำแล้วแต่ของอาร์ตยังเตรียมไม่เสร็จเลยอ่ะ
ถึงเวลา แต่โชคดีไปเพราะว่าของน้องมี่เป็นคิวถ่ายคิวแรก
production เรานำทีมโดยพี่วุฒิด้วยพี่บอม
ตาม พี่บูม
แล้วก็พี่เดฟคนหล่อครับ
มิมี่สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
ระหว่างรอมิมี่ถ่ายเดี๋ยวพี่เตรียมสินค้าตัวต่อไปให้ฝั่งเตรียมวัตถุดิบก็เตรียมฝั่งถ่ายทำก็เริ่มถ่ายแล้ว
ให้นะ สำหรับเชฟวันนี้ก็คือพ่อเอจักรพัฒน์ครับ
แล้วลีลาการสับมะละกอคือเชี่ยวชาญมากเราเปิดร้านส้มตำเลยไหม
พ่อครับ ฝั่งนู้นตำไม่สนจ้าฝั่งนี้ยำเนาะ
keyword พี่เวอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได
สำหรับ้วัตถุดิบเห็นอะไรก็จับใส่จับใส่เลยจ้าขอแค่น้ำยำแล้วอร่อยก็พอ
จบแล้ววันนี้ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ